คลิปนี้เรากลับมาอยู่กับหมวกกันน็อก Bilmola อีกหนึ่งครั้งนะครับหมวกกันน็อกสัญชาติไทยที่มากับรุ่นใหม่ในปี 2022 นี้ครับ Bilmola Rapid RS ครับ สวัสดีมากครับคุณผู้ชมครับรีวิวหมวกกันน็อกวันนี้กับ HAMMERHEAD ครับอยู่กับหมวกกันน็อกใบนี้ฮะสัญชาติไทย Bilmola Rapid RS นะฮะถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่สุดของเขาในปัจจุบันนี้ตอนนี้วันที่เราถ่ายกันอยู่นี้ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยนะคือมีรูปมีอะไร launch ส่งมาให้ดูแล้วแต่ว่ายังไม่ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการเขาจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันที่15นี้ก็คือ
Okay.
อีก2วันนะวันที่เราถ่ายนี้ยังขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรวันที่คุณได้ดูคลิปนี้นั้นก็คือวันที่15นั่นแหละฮะก็คือไม่เป็นไรยังไงมันก็ขายพร้อมๆกันอยู่ดีนะครับ Rapid RS ตัวนี้นะฮะแต่ก่อน รุ่นก่อนหน้านี้เป็น Rapid S ธรรมดา Rapid S เนี่ยคือรุ่นที่มากับหลายๆสีหลายๆกราฟิกและรุ่นถ้าเอาพูดกันรู้จักกันง่ายๆก็คือรุ่นที่เป็น Dragon Ball นั่นแหละ Dragon Ball Z อะ Collection Dragon Ball Z นั่นคือ Rapid S นะครับตัวนี้ Rapid RS มาใหม่แล้วปรับเปลี่ยนใหม่ดีไซน์ใหม่ทั้งด้านในและด้านนอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันนะฮะว่า ตรงไหนปรับเปลี่ยนยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่ภายนอกก่อนนะฮะ เรื่องสีสันข้ามไปดูตอนหลังนี่นะฮะเอาแค่ภายนอกก่อนเพราะว่าเป็นหมวกรุ่นใหม่นะเราคุยกันเรื่องภายนอกก่อนเดี๋ยวตอนท้ายมีสีมาให้ดูแน่นอนมีเยอะมาก ข้างหลังนั้นก็นั่นแหละฮะสีเขาสีใหม่นะเดี๋ยวมันมีเยอะกว่านี้มีเยอะกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันดูภายนอกก่อน ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับช่องลมเปลี่ยนใหม่ของเดิมช่องลมด้านบนเนี่ย Rapid S เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางอันเดียวอันใหญ่ๆอันเดียวอันนี้เปลี่ยนเป็นสองฝั่งแล้วใช้แบบสองข้างแบบนี้นะครับช่องลมปากก็เหมือนกันสวิตช์เปิดปิดเปลี่ยนใหม่หมดเป็นแบบนี้ คุณดู นี่เป็นแบบนี้ ตัวเปลือกหมวกเนี่ย ผลิตจาก SRT Shock Resistant Thermoplastic นะครับแต่ว่า จะให้เรียกกันง่ายๆคือ Thermoplastic นั่นแหละฮะ Thermoplastic เป็นพลาสติกระดับที่ถือว่าใช้งานได้ดีนะระดับในแบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์ใช้กันอยู่นะครับไม่ใช่แค่แบรนด์ไทยอย่างเดียวที่ใช้นะครับและแบรนด์ดังๆก็ใช้กันอยู่ ซึ่ง มันเหนียวมันทนทานแน่นอนผ่านมาตรฐานมีทั้ง ECE มีทั้งมอก.ผ่านมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับหมวกกันน็อก Bilmola Rapid RS ตัวนี้เขาก็มีมาให้นะครับ อ่ะดูรอบๆไปก่อนดูรอบๆไปก่อนสปอยเลอร์เปลี่ยนใหม่สปอยเลอร์ก็เปลี่ยนใหม่ แต่ผมยังมองว่าสปอยเลอร์เนี่ยไม่ได้ยาวขึ้นนะยังดูในลักษณะคล้ายๆเดิมอยู่แต่เปลี่ยนดีไซน์ใหม่
Okay.
aerodynamic ใหม่เฉยๆแค่นั้นเองนะฮะ ประมาณนี้ภายนอกชิลก็มีมาให้ เป็นตลอดมาเลยไม่ต้องจ่ายเพิ่มแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ย Rapid S เนี่ยต้องซื้อชิลเพิ่มต่างหากนะยกเว้นตัวที่เป็น Dragon Ball นะตัว Dragon Ball มีชิลมาให้แต่ตัวอื่นๆที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ลายอื่นๆเราต้องซื้อชิลเพิ่มแต่ครั้งนี้ครับ มีชิลติดมาให้เลยทุกสี มีพิวประหลอดติดมาให้นะครับช่องลมมีทั้งหมด1ช่อง นะ1ตรงนี้ปาก1 2 3 3ช่องละข้างหลังมีออกอีก2รวมกันทั้งหมดเป็น5ช่องนะครับเข้า3ออก2ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ คิวบอกไปแล้วนะไปต่อกันที่ด้านล่างบ้างนะครับด้านล่างดูซิเขามีอะไรมาให้บ้างมีการ์ด Bilmola มาให้1ใบตรงนี้นะฮะ โอเค นี่นวมด้านล่างเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ไม่เหมือนกับตอนที่เป็นดราก้อนบอลไม่เหมือนกับตอน Rapid ธรรมดาแล้วเปลี่ยนใหม่และดีไซน์ใหม่เลยนะครับนอกจากฟองน้ำด้านในและชุดนวมข้างนอกเนี่ยเขาหุ้มด้วยเทคโนโลยี Active Air Active Air คือใส่สบายมากขึ้นสวมใส่สบายมากขึ้นระบายอากาศได้ดีมากขึ้น ป้องกันแบคทีเรียด้วยนะครับก็ถือว่าพัฒนามาจากเดิมนั่นแหละนะฮะมี Emergency Quick Release ตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าในใบนี้ผมงงเหมือนกันนะทำไมเขาใช้เป็นแท็กสีดำนะปกติโดยทั่วไปจะใช้เป็นแท็กสีแดงเพื่อให้มันดูเพื่อให้หน่วยฉุกเฉินรู้ไงว่ามันไว้ดึงสำหรับ Emergency นะแต่ไม่เป็นไรเขาก็มีโลโก้สัญลักษณ์ของการ Emergency อยู่นะครับของความฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ หน่วยกู้ภัยเขาฉลาดเขารู้อยู่แล้วมันสามารถถอดนวมออกมาได้โดยที่เราไม่ต้องปลดสายรัดคางให้มันวุ่นวายดึงออกมาได้เลยนะครับ ใช้งานได้ดีแหละก็ดูแล้วก็ถือว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นจะต้องมีแล้วแหละสำหรับเทคโนโลยีแบบนี้สำหรับการปลดนวมแบบนี้เพราะว่ามันคือความปลอดภัยนะครับเวลาเราเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ยมาเสียเวลาปลดสายรัดคางมันก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับมันก็เลยต้องใช้อะไรที่มันเร่งด่วนและรีบหน่อยสายรัดคาง Stepping Lock นะครับแต่ว่าคนไทยก็เรียกง่ายๆก็คือ Grip Lock นั่นแหละฮะตัวสายรัดคาง Grip Lock เนี่ยฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านที่มีสีแดงนี้ เป็น stainless steel นะครับก็คือแข็งแรงนั่นแหละครับไม่ใช่ว่ามันจะหลุดได้ง่ายๆนะแต่ว่าแล้วก็มันก็ข้อดีของมันก็คือสวมใส่ได้ง่ายนั่นแหละเอาเข้าเอาออกง่ายกว่า DD Ring แต่ DD Ring ก็นะต้องยอมรับเขาว่า มันปลอดภัยกว่าก็จริงแต่ว่ามันก็สวมใส่ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยถนัดนะมันก็จะยากหน่อย รวมด้านในยังเว้าหูสำหรับการติดตั้งบลูทูธมาด้วยนะครับคือเซาะร่องเข้าไปเลยติดตั้งบลูทูธได้นะครับติดตั้งบลูทูธได้เลยทุกแทบทุกแบรนด์แหละนะติดได้นะครับรองรับการสวมใส่แว่นตาสำหรับแว่นตาแว่นสายตาแบบผมอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าแว่นกันแดดเร แบนจะใส่เท่ๆก็ทำได้เหมือนกันรองรับเหมือนกันใส่ได้นะครับเขาเขียนไว้เลยในตรงนี้นะ Eyewear ใส่ได้นะฮะตรงด้านหน้าจุดนี้จะเห็นได้ว่าช่องลมมันจะเชื่อมกันนะครับ เวลาคุณเปิดช่องลมที่ปากนี้นอกจากหายใจสะดวกสบายมากขึ้นแล้วยังแบ่งลมมาส่วนหนึ่งมาโผล่ด้านบนตรงจุดนี้ตรง mouth guard นี้นะครับ เพื่อสำหรับการไล่ฝ้านั่นเองนะก็เป็นเทคโนโลยีที่สมัยนี้ใครๆเขาก็ใช้กันนะครับเพื่อช่วยในการไล่ฝ้าในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ไล่ จนแบบว่าหายหมดนะไม่เหมือนการติด Pinlock นะครับหมวกรองรับการติดตั้ง Pinlock นะมีหมุด Pinlock อยู่ตรงนี้มีหมุด Pinlock อยู่ตรงนี้แต่ว่า Pinlock เขาไม่ได้แถมมาให้นะอันนี้เราต้องจ่ายเพิ่มเราต้องซื้อเพิ่มถ้าใครต้องการนะครับเดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนก่อนจะถึงเรื่องสีเดี๋ยวผมใส่ให้ดูสักทีหนึ่ง ว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่รุ่นใหม่เลยรุ่นใหม่เลย นวมก็ใหม่ มา โอ้โห มันใส่สบายนะมันใส่สบายรู้สึกว่านวมมันจะกว้างหน่อยนวมมันจะกว้างหน่อยใส่ปึ๊ดเข้าไปเลยเมื่อกี้น่า หลายคนน่าจะเห็นนะฮะ ลองใส่แว่นดิโอ้แว่นก็ใส่ง่ายแว่นก็ใส่ง่ายนะครับ มันจะประมาณนี้เวลาใส่แล้วนะ ปิดให้ดูทีนึง เดี๋ยวให้ดูรูปทรงก่อนทีนึง นี่แบบนี้
Okay.
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือมุมมองก็ไม่ได้แย่ครับมุมมองคือกว้างเลยนะบนล่างกว้างเลยนะครับสำหรับหมวกทรงสปอร์ตนะ ซ้ายขวาโอเค180องศามองเห็นหางตามองเห็นนะฮะ แล้วก็นวมด้านใน นวมด้านในไม่ได้ถือว่าบีบจนเกินไปถือว่าใส่สบายนะนวมเขาค่อนข้างกลางๆอ่ะไม่ได้นิ่มปล่อยแล้วก็ไม่ได้แข็งเป๊กก็คืออยู่กลางๆก็คือใช้งานได้ดีใช้งานได้ดีสำหรับผมนะ น้ำหนักเนี่ย 1,400 กรัมเริ่มต้น 1,400 กรัมนะครับ แต่ถ้าไซส์ใหญ่มากขึ้นก็หนักมากขึ้นส่วนใบนี้ที่ผมลองเนี่ยเป็นไซส์ L นะใบนี้จะ 1,400 กว่าๆก็ถือว่าไม่ได้ถ่วงนะฮะก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้เนี่ยน้ำหนักถ่วงมีนิดหน่อยมีประมาณ 10-20% ที่ถ่วง เวลาเราเอียงคอแบบนี้นะครับ บนล่างก็เหมือนกันบนล่างก็เหมือนกันคล้ายๆกันนะฮะ แต่ที่ผมชอบเลยนะคือเรื่องมุมมองนะผมรู้สึกว่ามันมองแล้วมันเคลียร์มันมองแล้วมันเคลียร์ไม่มีอะไรมาบังเลยนะมันมองเห็นเคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์มาก
Okay.
เรื่องชิวประหลอด มันก็ไม่ได้ถือว่าประหลอดขนาดนั้นนะไม่ได้ถือว่าเป็นประหลอดที่กลางคืนจะมองลำบากกลางคืนยังสามารถมองเห็นได้อยู่สำหรับผมนะคนอื่นสายตาคนอื่นไม่เท่ากันผมไม่ทราบว่าคุณมองเห็นไหมสำหรับตอนกลางคืนประหลอดแบบนี้แต่ผมบอกง่ายๆแบบว่า มันเป็นประหลอดบางๆไม่ใช่ประหลอดจ๋าๆ ต้องบอกแบบนี้นะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวถอดก่อนแล้วเดี๋ยว ไปดูเรื่องสี เดี๋ยวไปดูเรื่องสีกันเรื่องสีนะครับมันโอ้โหผมจำไม่หมดมันเยอะมันเยอะเลยมันเยอะเลย นี่คือ ต่อไปนี้จะหยิบขึ้นมาให้ดู เท่าที่หยิบได้นะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะคือมันเยอะมากนะเริ่มแบบนี้ผมจะเล่าเรื่องสีให้ฟังแบบนี้ครับมันแบ่งเป็นซีรีส์มันแบ่งเป็นซีรีส์ของสีนะเขาจะมีคอนเซปต์ในแต่ละซีรีส์ของเขาเริ่มที่ซีรีส์แรกคือซีรีส์แบบนี้นะครับซีรีส์นี้คุณเห็นไหม ETH แบบนี้มันคือสกุลเงินดิจิตอล สกุลเงินดิจิตอลบิตคอยน์ ETH Ethereum อะไรพวกนี้มันจะมีเดี๋ยวผมหยิบให้ดูอันนี้ บิตคอยน์นี่บิตคอยน์เห็นไหม มันจะมีทั้งหมด4สกุลเงินที่ดังๆอ่ะ4สกุลเงินที่ดังๆอ่ะนี่เหรียญ บิตคอยน์ไปแล้วอันนี้เหรียญอะไร ชิป นี่เหรียญนี้เป็นรูปหมาเนี่ยอย่างงี้อย่างงี้ใช่หมาปะวะ จำ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ช่ำเรื่องนี้นะผมไม่รู้ใช่หมาปะนะ นี่แล้วก็ สีเดี๋ยวเลี้ยงให้ดูนี่ อีกตัวหนึ่งคือสีด้านหลังนี้นะครับ อันนี้เหรียญ BNB นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือซีรีส์ของ ดิจิตอลสกุลเงินดิจิตอลนะ ซีรีส์ของ สีนี้คือเหล่าสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ที่ยอดฮิตในโลกนี้เลยก็ได้ เขาดึงเอามาใช้ ในการดีไซน์หมวกนะครับ มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ ใครชอบสีไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับ ไปต่อ เดี๋ยวขอเก็บก่อน คอลเลกชันถัดไปเรียกว่าเป็นคอลเลกชันแล้วกันไม่ใช่ซีรีส์แล้ว คอลเลกชันถัดไปจะเป็นเรื่องของ Space เรื่องของอวกาศนะครับ เขาจะคอนเซปต์ดีไซน์แบบนี้มาใช้กับหมวกในคอลเลกชันนี้ที่เป็นอวกาศอย่างพวกนี้นะครับ นี่ เห็นไหมมันก็จะเป็นดีไซน์ของอวกาศ มียานอวกาศ มี spaceship อยู่ตรงนี้เห็นไหม นะ มันก็จะหลาย ๆ สีหน่อย อันนี้ด้วยเอ้ยสีนี้ผมชอบส่วนตัว สีนี้ผมว่าสวย สีนี้สวย สีนี้สวยนะ อันนี้เป็นชื่ออะไรอ่ะ ชื่อรุ่นอะไรอ่ะ Space Area เออนี่ Space Area หน้าตาแบบนี้นะครับ และอันนี้ก็เป็นสีด้านนะ อันนี้เป็นสีด้านสีเดียวเลยมั้งที่มีเนี่ย ในรอบนี้ที่เข้ามามีตัวนี้ตัวเดียวนะที่เป็นสีด้านเท่าที่ผมทราบ นะครับ เนี่ยก็เป็นพวกดวงดาว อวกาศหน่อยเป็น Explore นะฮะ มันก็จะประมาณนี้ มันก็จะประมาณนี้ สำหรับเรื่องราคานะครับ มันอยู่ที่ 2,290 บาท ราคานี้ไม่ต้องจ่ายเงินซื้อชิลด์ประหลอดเพิ่มนะ มีชิลด์ประหลอดมาให้คุณผู้ชมเลยเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งมาแล้วแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามช่องทางด้านล่างตรงนี้นะครับ HAMMERHEAD ยินดีให้บริการท่านนะครับ หรือว่าสะดวกหน้าร้านก็เรียนเชิญนะครับ ร้านอยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทราครับ ถนนนวลจันทร์ลอง search ดู Google Map ได้เลย เข้ามาที่หน้าร้านได้เลย มีสีให้เลือกแบบที่คุณเห็นไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับ ส่วนเรื่องไซส์มาลองดู เดี๋ยวจะรู้เองว่าเป็นอย่างไรนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ะ